นานาที่ดินวิวสวยสวัสดีค่ะ ที่ดินสวยราคาจับต้องได้มีที่นี่ค่ะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่องค่ะ ห่างจากถนนหลักเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ ด้านข้างแปลงที่ดินซ้ายและขวาเป็นถนนลูกรังค่ะ ถ้าอยู่ในจุดกึ่งกลางของแปลงที่ดินจะเห็นวิวเขาด้านหลังและด้านขวาของแปลงที่ดิน ซึ่งเป็นวิวเขาที่ชัดและสวยมาก บรรยากาศก็ดีมากเหมือนกันค่ะ ด้านหน้าที่ดินจะสูงกว่าด้านหลังค่ะ จะมีลักษณะเป็นแนวสโลปไปด้านหลัง หน้ากว้างแปลงที่ดินติดถนนสาธารณะกว้างประมาณ สองร้อย เมตร ที่ดินแปลงนี้ราคาไร่ละ เก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ พิเศษในราคายกแปลงเพียง ยี่สิบสี่ล้านห้าแสน บาท ราคานี้เฉพาะลูกค้าของนานาเท่านั้นค่ะ เพื่อนบ้านของแปลงนี้มีประมาณ สี่ถึงห้า หลังค่ะ และแต่ละหลังจะเป็นบ้านพักตากอากาศของคนกรุงเทพเข้ามาอยู่ที่นี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ